ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว burn อาหารนะคะ ที่ใช้กับกระป๋องยาวก็จะเป็นตัว KOVEA ตัวนี้นะคะ ที่ทางร้านมีนำเข้ามาค่ะ ก็จะเป็น ของ KOVEA รุ่นการใช้งานนะคะ ตัวนี้จะมี magneto ในตัวแล้วก็เร่งหรี่ตรงนี้ ก็คือเร่งหรี่ตรงหัวปรับเขาได้เลย เดี๋ยวการใช้งานนะคะใส่ให้ดู ก็การใช้งานเนี่ยตัวนี้คือของเขาจะเป็นเขี้ยวกับกระป๋องยาวทั่วไปเขาก็จะเป็นเขี้ยวตรงนี้ นำเขี้ยวให้ต่อกันตรงกันแล้วก็คือกดลงไปแล้วก็บิด บิดตามเข็มนาฬิกาบิดตัวของหัว burn ไฟอะค่ะ ก็บิดตาม แล้วก็การเปิดไฟ แนะนำนะคะ การใช้งานควรใช้ในที่โล่ง สำหรับการ burn อาหารแล้วก็ เปิดแก๊สเบาๆพอแล้วก็กดอันนี้เปิดไปแล้วก็คือกด ก็เร่งหรี่ไฟได้ ตัวนี้เขาจะไม่ได้มีเป็นเหมือนตัว regulator ในการวัดแรงดันเวลาของต่อแก๊สนะคะ แต่ก็ใช้งานได้ในระดับที่ดีเลย ใช้งานทนด้วยตัวนี้ ก็เป็นตัวของ KOVEA นะคะ ได้ก็ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าจะเป็นของสำหรับกระป๋องซาลาเปานะคะ เดี๋ยวมาแนะนำค่ะ